สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Artist Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งศิลปะ ค้นพบเรื่องราวเบื้องหลังผลงานชิ้นเอก และแรงบันดาลใจของศิลปินระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาของภาพวาดที่คุณอาจจะเคยเห็นผ่านตามาแล้ว นั่นก็คือ Woman with a Parasol หรือสตรีกับร่มกันแดด ของโคลดโมเน ภาพวาดที่ดูเรียบง่าย แต่ซ่อนเรื่องราวการต่อสู้ การค้นพบ และชัยชนะของศิลปะไว้มากมาย คุณอาจจะคิดว่าภาพนี้ก็แค่ภาพวาดสวยๆ ทั่วไป แต่เชื่อเถอะครับว่ากว่าจะมาเป็นภาพที่โลกจดจำ โมเนต้องผ่านอะไรมาบ้าง มันคือเรื่องราวของการปฏิวัติวงการศิลปะ การยืนหยัดต่อกรกับขนบเก่าๆ และการนำแสงสว่างมาสู่โลกที่เคยมืดมิดด้วยกฎเกณฑ์ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เราจะเล่าให้ฟังทั้งหมด ย้อนกลับไปในปารีสช่วงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า โลกศิลปะในยุคนั้นถูกครอบงำด้วยศิลปะแบบอนุรักษ์นิยมที่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เคร่งครัด ภาพวาดต้องสมบูรณ์แบบ ต้องเหมือนจริงทุกกระเบียดนิ้ว และต้องถูกจัดแสดงในสถาบันที่ได้รับการยอมรับเท่านั้น โคลดโมเน ชายหนุ่มผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความฝัน แต่มาจากครอบครัวที่ไม่ร่ำรวยนัก เขาเริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนการ์ตูนล้อเลียน ซึ่งนั่นอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่อะไร แต่ใครจะรู้ว่าเส้นทางนี้จะพาเขาไปสู่การเป็นบิดาแห่งลัทธิอิมเพรสชันนิสม์ เขาเลือกที่จะเดินสวนกระแส ยึดมั่นในสัญชาตญาณและความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าที่จะทำตามสิ่งที่